ดีค่ะ ชื่อติ๊ดนะคะ ที่ ได้มีโอกาส มามามาดูดวงกับอาจารย์เนาะ ติดตามอาจารย์จากดูได้จาก YouTube อะ <laughs> พอดีมีแบบว่ามีความ ความอยากของตัวเองในการที่อยากจะดูดวงอะนะ ก็เข้าไปดูใน YouTube อยากขายบ้านนะคะ <laughs> ก็เลยเข้าไปดู พอดีมามาเจอเจออาจารย์พอดีแล้ว อ่า โดยโดยที่ว่า คุณสัมพันธ์มั้ง <laughs> เพราะว่าดิฉันค่อนข้างจะนับถือพระพิฆเนศอยู่ด้วย แล้วมาเจอ อาจารย์ที่ ดูเศียร เป็นเศียรพระพิฆเนศเป็นเศียร พระ แม่ลักษมีอะไรอย่างเงี้ยคือร้อยแปดเศียรนะคะตามตามที่อาจารย์เคย เคย พูดใน YouTube ไว้ ก็เลยมีโอกาสได้ดู แล้วไปเจอดูออนไลน์ด้วยอยู่คืนนึง แล้วดูดูได้ดูเป็นเป็นหนึ่งคำถาม แล้วดิฉันก็เลย พิมพ์เข้าไป อาจารย์ดูให้ แล้วรู้สึกว่า อืม น่าน่าจะน่าจะใช่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากดูรายละเอียด เพื่อที่จะเป็นแนวทาง เพราะว่าวัตถุประสงค์เราคืออยากขายบ้าน <laughs> เราก็เลยอยากจะแบบให้ให้อาจารย์ดูให้ชัดๆเลย เพราะว่าดูใน YouTube ก็คือของคนส่วนรวม นะคะ ก็ อ่าใช้เวลาก็ โชคดีมากอะค่ะหนึ่งอาทิตย์ <laughs> ได้มีโอกาสเข้ามาดูกับอาจารย์ค่ะ สถานที่จากคนที่หลงทางบ่อยมากมาง่ายค่ะ อยู่หลังมอรังสิต แล้วเป็นบ้านที่แบบว่า สวยอะค่ะ ไม่น่ากลัวเลย <laughs> ถ้าจะถามว่าเออสถานที่โอเคไหมโอเคมากค่ะ